วิจารณ์คนอื่นเขาให้มึงลองบริหารแล้วแค่จังหวัดเดียวเท่านั้นภูเก็ตทั้งจังหวัดมึงยังบริหารไม่ได้เลยส้นตีน ไม่ต้องไปพูดถึงประเทศชาติครับ พูดให้ดูยิ่งใหญ่แต่ในขณะเดียวกันทำสิ่งเล็กๆมึงยังล้มเหลวเลย มึงอย่าอ้างว่ามึงไม่มีอำนาจสสทั้งจังหวัด ลำพูนอีกที่หนึ่งเป็นอบจเนี่ยน้ำประปาดื่มได้เนี่ยทำยังไง นี่ไงลองบริหารไง ถ้าส้มถามว่าเอ้าให้ลองบริหารหรือยังไปดูดิภูเก็ตเนี่ยไปดูได้เลย เละอย่างกับขี้ <coughs> นะฮะแล้วมาบอกว่าโอ้โหเนี่ยอนุทิน ตั้งแต่สมัยโควิดแล้วไทยรับมือโควิดก็ล้มเหลว นะฮะแต่อวยอเมริกาว่าอเมริกา มีวัคซีนเทพรับมือได้เยี่ยม ส่วนประเทศจีนที่ ที่ตุยน้อย คนติดแค่คนเดียวเพราะว่าปกปิดตัวเลข แล้วก็มีหน้ามาบอกอีกนะ ไอเพจบันเทิงหน้าตุ๊ด <coughs> ที่เป็นเพจกีบ มันบอกว่า <coughs> พรรคส้มควรหยุดพูดเลิกออกความเห็นเลิกให้ความรู้เพราะพูดอะไรไปเดี๋ยวประเทศจะพัฒนา เดี๋ยวคนจะเกิดก่อนปรับตัวเดี๋ยวคนจะเกิด การปรับตัวกับความเจริญได้ ขอโทษนะฮะมึงพูดอะไรเหรอครับมึงให้ความรู้เรื่องอะไรเหรอครับ ตัวมึงเองรับบริจาคมา เมื่อต้นปีที่แล้วได้ยี่สิบกว่าล้านมึงบริหารกันยังไงมึงยังบริหารไม่ได้เลย มึงไม่ต้องพูดให้ความรู้หรอกครับมึงทำไม่เห็นก็พอครับ มึงไม่ต้องทำมึงไม่ต้องไปด้อยค่าใครครับมึงทำสิ่งที่ดีกว่าให้เห็นก็พอมึงทำภูเก็ตเป็นไข่มุกแห่งเอเชียได้แค่เนี้ย มันก็เป็นโมเดลที่สร้างแสงสว่างไปทั้งประเทศไทยแล้วแต่มึงทำได้หรือเปล่า ความรู้ที่มึงท่องมาเหมือนพ่อว่าวที่มันกลับมาแจกหนังทรงหนังสือ มันเคยเกิดการวิจัยทดลองทำ ลองผิดลองถูก ทำสำเร็จแล้วหรือยัง มึงไปดูโครงการพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียวแต่ลงมือทำไม่เห็นและทำสำเร็จ ทุกโครงการที่ออกมาคือทำสำเร็จหมดแล้วคือทำร้อยครั้งสำเร็จร้อยครั้ง ไม่ต้องจำใครมาพูดไม่ต้องออกหนังสือ มึงไปเรียนรู้ได้เลยศูนย์ศิลปาชีพมึงไปเรียนรู้ได้เลยนะฮะ เกษตรต่างๆโครงการต่างๆมึงไปเรียนรู้ได้เลย แก้ปัญหาดินปงดินเปรี้ยวดินคงดินเค็ม แก้ปัญหาดินแตกดินแห้งดินอะไรต่างๆทำได้หมดแล้ว ไม่ต้องมานั่งพร่ำเพ้อทั้งที่หนังสือมึงอ่ะมึงยังบริหารบริษัทมึงยังไม่เคยประสบความสำเร็จจากการบริหารธุรกิจของมึงเลย ไอ้พวกขายตรง <coughs> ไอ้พวกแบบเบื่อไหมกับการเมืองแบบนี้เบื่อไหมกับรายได้เท่านี้เบื่อไหมกับเงินเดือนเท่านี้อยากเกษียณอายุไวๆไหมถ้าอยากเกษียณอายุไวๆเลือกเราสิทำธุรกิจกับเราสิเห็นไหมคนนี้เป็นลุงแก่ๆแต่ก่อนขายหมูปิ้งเดี๋ยวนี้ขับแลมโบกินี่แล้ว ทำธุรกิจกับเราสิโอ้โหมึงขายตรงชัดๆ ไปถามพวกมึงแต่ละตัวประสบความสำเร็จอะไรบ้างบางคนเปิดร้านเหล้าบางคนไม่มีงานทำเป็นแม่ค้าออนไลน์อีเจี๊ยบทำงานอะไร นะฮะ ธนาธรทำงานอะไรรวยจากทรัพย์สมบัติพ่อแม่ตัวเองเท้งทำงานอะไร แบงค์ทำงานอะไร เคยไหมมึงบริหารกับไอ้ช่อเนี่ยบริษัทไล่อะไรอะบริษัทส้มจี๊ดของมึงอะขาดทุนห้าปีติดเพิ่มทุนตลอด นี่ไงลองบริหาร นี่ไงลองบริหารไง นะฮะนี่ยังไม่เห็นหนึ่งหรอว่าการลองบริหารมันเป็นยังไงนี่ก็พูดให้เห็นภาพก็ไปดูสิมึงบอกอะเอาแค่นี้ชี้วัดเลย ประเทศไทยติดอันดับห้าของโลกนะครับ และอันดับหนึ่งของเอเชียนะครับ ในเรื่องของประเทศที่มีความมั่นคงทางสุขภาพ จัดอันดับโดย Global Health Security Index จี เอช จี เอช จี เอช เอส ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในยุคลุงตู่ กูก็ไม่รู้ เพราะว่าเพราะว่าลุงตู่อาจจะไปซื้อ Global Health Security Index มาเป็นของตัวเอง พี่บีสวัสดีครับผม ซี อี โอ Magazine จัดอันดับให้ประเทศไทย บริหารจัดการโควิดได้ดีเป็นอันดับสามของโลกฟื้นฟูฟื้นตัวจากโควิดได้ดีเป็นอันดับสามของโลก ลุงตู่ก็อาจจะไปซื้อนิตยสาร ซี อี โอ Magazine เพราะว่ามันน่าจะเป็นสลิ่มหมด World Bank จัดอันดับให้ประเทศไทยมีโครงสร้างพื้นฐานติดอันดับที่ยี่สิบสี่ของโลก ลุงตู่ก็น่าจะไปซื้อ World Bank มันถึงได้ประเมินประเทศไทยสูงขนาดนี้ ประเทศไทยติดอันดับห้าของโลกและอันดับหนึ่งของเอเชียคือประเทศที่มีความมั่นคงทางสุขภาพ Global Health Security Index จี เอช แซด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้รับการจัดอันดับเป็นประเทศที่มีความมั่นคงทางสุขภาพเป็นอันดับห้าของโลกจากทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าประเทศ นะฮะ และเป็นประเทศที่มีความพร้อมในการรับมือการแพร่ระบาดโรคติดต่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ Center for Health Security สหรัฐอเมริกา นะครับ การประเมินก็แบ่งออกเป็น สามสิบเจ็ด ตัวชี้วัดอาทิเช่นการป้องกันการแพร่ระบาดการตรวจหาเชื้อการติดตามดูแลผู้ป่วยการ รับมือต่อการแพร่ระบาดระบบสาธารณสุขต่างๆที่เกิดขึ้น <coughs> นะฮะสิบอันดับแรกคือ หนึ่งคือ อเมริกาออสเตรเลียฟินแลนด์แคนาดาไทยสโลวาเนีย เยอรมนีเกาหลีใต้สวีเดน สถาบันพวกนี้มันน่าจะเป็นสลิ่มหมดเลยครับ นะฮะ ไม่รู้ลุงตู่อาจจะไปซื้อมาหมดแล้วก็ได้กูก็ไม่รู้ลุงตู่คงรวยนะนะฮะรวยหมดแล้วนะฮะเก้าปีรวยขึ้นมา หนึ่งจุดห้า ล้านบาท <coughs> นะครับ โอ้โห พรรคมึงทำหาอะไรบ้าง อ๋อ ล่าสุดเพิ่งบริจาคไม้กวาด นะฮะเพิ่งบริจาคไม้กวาดทางไม้กวาดทางมะพร้าว นะครับผมนะฮะ ทั้งทั้งที่ไม่เคยบริจาคในตอนภาคเหนือมาก่อนเลย พาราดอน บอกว่าอยากให้ต้องการไม้กวาดทางมะพร้าวจำนวนมากเพราะต้องเอามา บิ๊กคลีนนิ่ง เมืองหาดใหญ่ นะฮะลิเอ่อสสโลซ่าก็บอกว่าบริหารจัดการได้กับแค่อีไม้กวาดทางมะพร้าว นะฮะ แล้วก็ประชดว่าต้องการเท่าไหร่บอกมาเดี๋ยวจัดหามาให้เลยนะฮะ ไม่ต้องบริจาคให้เป็นไม่ต้องขอรับบริจาคให้เป็นภาระประชาชนแม้พรรคมึงไม่ขอรับบริจาคเลยเวน แล้วมึงบริจาคไม้กวาดทางมะพร้าวมึงไม่กลัวเกิดระบบอุปถัมภ์เหรอ ตอนมึงไปภาคเหนือมึงบอกว่าไม่อยากบริจาคไม่ใช่เหรอกลัวผิดกฎหมายเลือกตั้งบ้าง กลัวเกิดระบบอุปถัมภ์บ้าง นะฮะมึงบริจาคไม้กวาดทางมะพร้าวมึงทำไมมึงไม่ทำตั้งแต่ภาคเหนือ โอ้โห พอน้ำท่วมหาดใหญ่ภาคใต้สร้างระบบการตามหาคนสัตว์ นะฮะลงไปช่วยคนใต้ช่วยซ่อมรถบริจาคอาหารแต่ภาคเหนือกลางอีสานน้ำท่วมมาหลายเดือนแบบหนักหนาสาหัสมึงไม่เคยคิดจะช่วยเลยเหรอ พี่น้องชาวเหนือดูไว้นะครับ ดูไว้นะฮะเพราะว่าภาคเหนือมันไม่เคยทำหาเลยเลยครับสสเชียงรายมันก็มีนะครับนะฮะ เออนะฮะ เพราะนั้น ไปบอกนะฮะไปไปบอกกับคนภาคอื่นนะครับ ว่าทำไมภาคเหนือภาคอีสานทำไมมึงถึงไม่ช่วย แค่นี้มึงก็เละแล้วส้ม นะฮะถัดจากส้ม <coughs> มาแดง นะฮะ จากคอนเทนต์ของบ้านพระกะทิ ที่ไปลงผ่านสำนักพิมพ์ผู้ดักดาน นะฮะว่าลุงตู่ผานเงิน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านงบบริหารจัดการน้ำ นะฮะ ซึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านก็ไม่ได้แจกแจงว่าลงกับอะไรบ้างและภาคไหนบ้างและลงไปกี่ที่ ทำให้แดงก็รับคอนเทนต์ของบ้านพระกะทิ มาด่าลุงตู่เรียกได้ว่าสดับรับรองส่งกลายเป็นแดงไปแล้วหลังจากที่พรรคแดงนะฮะจาก การประกาศว่าจะพา ประชาชนไปให้ไกลกว่าดาวอังคารแต่ตอนนี้ไปหยุดที่พระอาทิตย์แล้ว แดงก็เลยรับคอนเทนต์บอกมามากกว่างบบริหารจัดการที่นายกปู สามจุดห้า แสนล้านนำเสนอแล้วโดนคว่ำโดยสลิ่มกปปสโถยเวร คุณวรชัยนะฮะ บอกว่าเสียดายโครงการน้ำยิ่งลักษณ์ สามจุดห้า แสนล้านบาทหวังรัฐบาลปัดฝุ่นประกาศลั่นถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลได้เห็นแน่โถ ไอ้ส้นตึก โครงการบริหารจัดการน้ำที่มันจะทำเนี่ย มันทำมาจากอะไรครับมันทำมาจาก แผนบริหารจัดการน้ำน้ำของกรมชลประทาน ซึ่งเรียกว่าเจ้าพระยาสองคือเมกะโปรเจกต์คลองระบายน้ำหลากบางบานบางไทร นะฮะนั่นคือสิ่งที่มันทำ มันทำ สามจุดห้า แสนล้านครับ นะฮะแต่ลุงตู่ครับลุงตู่ทำแค่ สองหมื่น ล้านครับ แล้วมึงแล้วมึงคิดว่า มึงคิดว่าโครงการเดียวกันโปรเจกต์เดียวกันลุงตู่ทำถูกกว่ากี่เท่า แล้วแล้วมึงคิดว่าเนี่ยแล้วเราจะไม่ไม่ให้มึงล้มโครงการได้ไง สมัยลุงตู่เริ่มทำไปแล้วนะครับ <coughs> ลุงตู่ทำรู้สึกผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น สองจุดห้า หมื่นล้านถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เป็นโครงการเจ้าพระยาสองเมกะโปรเจกต์คลองระบายน้ำหลากที่ตอนนี้กำลังทำอยู่อยู่ในเฟสแรกนะฮะ แล้วก็จะช่วยให้อยุธยาไม่ซ่วมไม่น้ำไม่ท่วมทำซาก เงินทอนเยอะจังก็ก็นั่นแหละครับ <coughs> ก็ดูแล้วกันฮะ ก็ผมถึงบอกไงที่ที่ล้มที่ล้มโครงการเพราะอะไรเพราะถ้ามันทำมันแพง <coughs> ของราคาสองหมื่นแม่งทำสามแสนนะพี่คิดดูดิเอา พี่คิดดูเอา